เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แอปเกม One Punch Man นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมตัวนี้กันนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่าเริ่มเล่นแบบผู้เล่นใหม่นะครับ เราจะต้องอ่า เรียนรู้อะไรยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งลองเล่นดูนะครับ ก็เดี๋ยว ตามไปพร้อมๆกันเลยนะกันนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของประกาศนะครับ แล้วก็มีเอ่อบอกข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเกม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันใหม่ มีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วย โอเค อ่า เราเอาเซิร์ฟเวอร์ที่เขาแนะนำดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า เริ่มแรกจะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม เนื้อเรื่องนี้มาจากฉบับการ์ตูนเลยนะครับ อันนี้ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูการ์ตูน One Punch Man นะครับ ก็แนะนำลองไปดูคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อว่าเวลาเราจะมาเล่นเกมจริงๆแล้วเราจะได้อินกับเนื้อเกมของเขานะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเกมที่มีบรรยายไทย เป็น อ่า ต้องมานั่งอ่านนะครับ โอ้ โอเค นี่เริ่มเล่นแล้ว อ่า อันนี้น่าจะเป็นฝึกลองเริ่มเล่น ช่วงแรกดูนะครับ อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ โอเค กดปุ่มเลือก skill นะครับ แล้วก็กดปุ่ม เลือกคู่ต่อสู้ที่เราจะโจมตีนะครับ อืม เริ่มแรกเขาให้มาสามตัวนะครับ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ โอ้โห skill นี่สุดยอดเลยครับ อือหือ เอฟเฟกต์อลังการ อ่า ตัดเข้าสู่ อ่า การ์ตูนกันต่อเลยนะครับ อืม ก็ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูการ์ตูนนะครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณแบบ อ่า มีซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ที่คอยปกป้องโลกนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ศัตรูฝ่ายร้ายนะครับ ที่คอยจะมาบุกทำลายโลกนะครับ อะไรแนวแนวนี้นะครับ อ่า อันนี้คือพระเอกของเรื่องนะครับ ไซตามะนะครับ นี่คนนี้เลย โอเค รูปแบบเกมก็จะเป็นแนวเหมือนแบบเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ แล้วเราก็ อ่า สนุกไปกับเนื้อเรื่องของเกมนะครับ อืม มีกายร่างด้วยแล้วนะครับ อ่า โอเค ได้ใช้พระเอก ต่อยหมัดเดียวเลยนะครับ อันนี้ จบนะครับ จุดเด่นจุดหนึ่งของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ คือพระเอกนะครับ ที่ไม่มีวันแพ้นะครับ แข็งแกร่งมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้ไหนก็ชนะไปหมด โอเคครับ อันนี้จบแล้วนะครับ อ่า ก็รับของรางวัลไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราค่อยกลับมาดูกันอีกทีว่าเป็นอะไรบ้าง อ่าครับ เริ่มบทที่สอง โอเค อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องต่อมานะครับ ในบทที่สอง เราจะต้องต่อสู้กับตัวอะไรเอ่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เนื้อเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้กดสคริปต์นะครับ เราจะได้ด้วยดูว่าแต่ละตัวละครนะครับ มันมาจากตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ามาแล้ว นี่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้เรา คล้ายๆกับสัตว์ประหลาดในไททันเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ายังไงต่อครับ อ่า มาแล้วครับพระเอก มาดูกันนะครับ พระเอกจะต่อยกี่หมัดนะครับ อืม คุยกันก่อน โอเคครับ เลือกเป้าแล้วต่อยนะครับ หมัดเดียวเท่านั้นนะครับ จบแล้วนะครับ จบที่หมัดเดียวนะครับ อ่า รับรางวัลนะครับ จบบทสองแล้วต่อไป อ๋อ ให้สุ่มตัวละครแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ อ๋อ ได้ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Genos Rank เอส อาร์ นะครับ อืม แล้วก็มีสุ่มแบบอันอื่นด้วยนะครับ อ๋อ ได้มาสองตัวละครนะครับ เริ่มแรก อ่ะ เดี๋ยวมาตั้งชื่อกันก่อนดีกว่านะครับ ใช้ชื่ออะไรดี อ่า เป็นซาสึเกะแล้วกัน จะลองดูใช้ชื่อซาสึเกะ มีคนใช้ชื่อนี้ยังเอ่ย อ่า มีคนใช้ชื่อนี้ไปแล้วนะครับ อ่ะ งั้นใส่คำว่า กะลงไปแล้วกัน เป็นซาสึเกะกะนะครับ อ่า ใช้ได้ด้วย โอเคครับ ใช้ชื่อนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มแรกเกมก็จะมีแนะนำไปเรื่อยๆเนาะครับ ยังไงเขาก็คงแบบน่าจะไม่ยากนะครับ ถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็ตามคำอธิบายไปนะครับ โอเค เราจะได้เริ่มสู้จริงกันแล้วนะครับ อันนี้ โอเคครับ เลือกคู่ต่อสู้นะครับ มา เรามาลองใช้ความสามารถของแต่ละตัวดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ อันนี้เป็น skill นะครับ ของ Genos โอ้โห ทีเดียวตายเลยนะครับ โอเค รับของรางวัลไปนะครับ เลเวลก็อัพไปนะครับ อืม มีตัวละครใหม่ด้วยเหรอ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นโจมตีธรรมดา โอเค มาใช้ตัวผู้หญิงบ้าง อ๋อ ความสามารถของแต่ละตัวละครนะครับ ก็น่าจะแตกต่างกันไป แล้วก็มีรูปแบบการโจมตีแต่ละตำแหน่งที่แตกต่างกันด้วยนะครับ อันนี้ มีของรางวัลให้ด้วย บอร์ดมาเยือน โอเคครับ รับเปิดกล่องก่อน อันนี้พัฒนาตัวละครนะครับ มีกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมานะครับ จากเวลสี่เป็นเวลห้า โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างหลังจาก level up แล้ว อื้อหือ โอเค ถ้ายืนหน้ากระดานแบบนี้นะครับ น่าจะใช้ตัวนี้น่าจะ โอเคครับ ตีทั้งหน้ากระดานเลยนะครับ อืม โอเค ยืนเป็นแถวเดียวกันนะครับ ใช้ skill นี้เลย โอ้ มีติดไฟด้วยนะครับ อันนี้ อ่า จบแล้วนะครับ ได้สามดาว รับของรางวัลไป อืม มีไอเทมใหม่ๆ แล้วก็ภารกิจอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดู อืม ตัวละครใหม่ อ๋อ อันนี้เพิ่ม ตัวละครใหม่เข้ามาในทีมนะครับ อ่ะ กดลากมาใส่ สามารถสลับตำแหน่งได้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ จะได้ไม่โดนโจมตีทีเดียวเป็นหมู่อะไรอย่างนี้ อ่า เปลี่ยน ไปตามเนื้อเรื่องของเกมก่อนนะครับ ตอนนี้ อ่า คู่ต่อสู้ใหม่มาแล้วนะครับ ลองดูเก่งไหมนะครับ ก็ ความสามารถอันใหม่นะครับ อ่า ลองธรรมดาดูก่อน เป็นต่อยธรรมดานะครับ อันนี้ก็ยืนเป็นแถวเรียวกันนะครับ ก็ใช้ skill นี้ไปเลย ง่ายดี โห ตายเลย อืม ก็เวลาจะถึงรอบไหนๆนะครับ อ่า รอบต่อไปเป็นของใครนะครับ ดูที่แถบด้านล่างได้เลยนะครับ เขาจะมี อ่า ขึ้นเป็นรูปหน้าของแต่ละตัวละครไว้ ก็เหมือนแบบเป็น อ่า แต่ละเทิร์นของแต่ละคนนะครับ ของแต่ละทีมว่าจะถึงรอบใครแล้วบ้าง โอเคครับ ต้องกำจัดให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะด่านผ่านด่านต่อไปได้ เดี๋ยวมาดู skill อีกอันนึงดีกว่านะครับ อันนี้ อ่า เดี๋ยว อันนี้เป็นเพิ่มพลังให้ฝ่ายตัวเอง โอ้โห อ่า ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ อ่า ตัวที่สองไปละ จบแล้วนะครับ ตัวที่สาม คิดว่าเริ่มแรกเกมน่าจะยังง่ายอยู่นะครับ สำหรับมือใหม่ แต่สงสัยคิดว่า อ่า ถ้าไปหลังๆแล้วคงไม่น่าจะง่ายขนาดนี้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนนะครับ ตามเนื้อเรื่องว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เราน่าจะต้องกำจัดมันให้หมด อ๋อ มีโหมดออโต้ด้วยนะครับอันนี้ โอเค ปล่อยให้มันโจมตีไปเลยนะครับ เราจะได้ดูด้วยว่ารูปแบบ อ่า อื่นๆมีหรือเปล่านะครับ อ่า รูปแบบการโจมตีของโหมดออโต้นะครับ เขาน่าจะเลือก อ่า วิธีการต่อสู้ที่ดีที่สุดให้เรา โอ้ ติดไฟนะครับ เลื่อนรถทีเป็นร้อยเลยนะครับวันนี้ อ่า จบไปสามตัวนะครับ เหลืออีกสองตัว จบแล้ว โอเคครับ เรายังไม่เจอบอสของด่านนี้เลยนะครับ น่าจะอีกสักนิดหน่อยมั้งครับ ต้องสู้อีกกี่ตัว น่าจะไม่เยอะนะครับ นี่เราก็สู้มาน่าจะเกินครึ่งทางละ อ่า แต่ละตัวเลือดเหลือนิดเดียวนะครับ ก็โจมตีธรรมดาไปเลยแล้วกัน อ๋อ ใช้นี้ดีกว่า จบทีเดียวเลยนะครับ โอเค บอสมาแล้วนะครับ ของภารกิจนี้นะครับ มีเนื้อหาข้อมูลอะไร บอกก่อนสู้ด้วยนะครับ โอเค ไปเจอกันเลย โอ้โห หกตัว ตอนนี้เราก็เปิดโหมดออโต้ให้มันตีไปก่อนนะครับ อ่า จบไปหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ โอ้ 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 ติดไฟด้วยนะครับ สองตัวบน ฝ่ายศัตรูน่าจะไม่ปล่อยถ้าไม่ตายออกมาแล้วนะครับ ดูท่าทางน่าจะเป็น skill ธรรมดาหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เราเป็นโหมดตีเองดูแล้วกันนะครับ อ๋อ โจมตีบอสหลักก่อน โอเคครับ บอสหลักตายแล้วนะครับ เพราะมันโจมตีแรงเราต้องรีบฆ่ามันก่อน โอเค ปิดแล้วนะครับ ตัวสุดท้าย level up ไปที่เลเวลหกแล้วนะครับ ตัวแรกของเรา อ่า เสร็จแล้วนะครับ ภารกิจหลัก เปิดด่านใหม่ อ๋อ มีทำ เอ่อ มีสองโหมดด้วยนะครับ มีแบบ อ่า ธรรมดาแล้วก็แบบยาก มาลองดูกันก่อนนะครับ แบบยากจะเป็นแบบยังไงนะครับ จะยากหรือเปล่า อ่า เสริมพลังแล้วนะครับ โจมตีก่อนเลย สามตัวหน้านะครับ หืม และก็แถวยาวนะครับ โอเค จบนะครับ ก็ อึดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ละตัว แต่ก็ไม่ถือว่ายากมากเท่าไหร่นะครับ คงเป็นเพราะ อ่า น่าจะด่านแรกๆแหละ น่าจะยังไม่ยากมากนะครับ อืม อ่า เป็นภารกิจนะครับ อันนี้ โอเคครับ สำหรับเกม One Punch Man เดี๋ยวยังไงผมจะขอ อ่า หยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ part หนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้เข้ามาชม อ่า เกม One Punch Man ในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับว่า อ่า ต้องเล่นกันยังไงนะครับ เนื้อหาวิธีเล่นไปเรื่อยๆ จะต้อง อ่า เล่นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถเข้ามา อ่า แนะนำกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเป็นแนวทางให้สำหรับผมด้วยนะครับ โอเค ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ และยังไงเดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ